ทางสภาเองเบื้องต้นที่เราจะทำเนี่ยก็คงทำข้อเสนอไปถึงกสทช.นะคะเราจะเร่งทำ ข้อเสนอไปถึงกสทช.ว่าคุณควรจะ สั่งห้ามการควบรวมกิจการที่ทำให้เกิดอำนาจเหนือตลาดในครั้งนี้ ส่วนที่สองเนี่ยเรียนคิดว่าก็คงเป็นการทำข้อเสนอถึงตลาดหลักทรัพย์นะคะที่เราจะมีการดำเนินการทำข้อเสนอที่ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อผู้บริโภคเรียนคิดว่าโครงสร้างโทรคมนาคมเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นในการใช้ชีวิตในปัจจุบันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรียนคิดว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญทีเดียวที่จะทำอย่างไรที่จะทำให้การแข่งขันเนี่ยมีมากขึ้นแล้วก็ทางกขค เราก็จะทำจดหมายไปถึงด้วยนะคะถ้าเกิดว่าการควบรวมครั้งนี้มีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกรรมการแข่งขันทางการค้าอย่างน้อยสามหน่วยงานเนี่ยควรที่จะ ได้เห็นข้อเสนอทางนโยบายของพวกเราแล้วก็ตอบ ข้อมูลให้กับสาธารณะได้รับทราบแล้วก็เราได้วางแผนที่จะ จัดประชุมด้วยนะคะซึ่งคิดว่าเดี๋ยวยังไงคงคงจะได้เล่าในโอกาสต่อไป